ครับก็ก่อนอื่นต้องต้องขอบคุณทางสโมสรนะครับที่ยังมั่นใจในตัวผมในช่วงเวลาเวลาสี่เข้า ห้าฤดูกาลนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับความไว้ใจแล้วก็ยังเชื่อมั่นในในปรัชญาของผมเองแล้วก็ ในระยะที่ผ่านมานะครับที่เราสร้างทีมมาด้วยกันเนี่ยนะครับก็มันเห็นชัดเจนขึ้นหลายอย่างนะครับไม่ว่าเป็นโครงสร้างของทีมหรือว่าวิธีการเล่นของทีมที่มันชัดเจนมากขึ้นในทุกๆปีนะครับนะในก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะกลับมาไทยก็มีโอกาสได้ไป ที่เยอรมันแล้วก็ที่สเปนนะครับก็ไปดูงานแล้วก็ส่วนใหญ่จะไป ดูเรื่องของการ ทำโครงสร้างของทีมเป็นหลักนะครับแล้วก็เรื่องของ ปรัชญาการเล่นของของของแต่ละของแต่ละทีมนะครับรวมถึงสไตล์สไตล์การเล่นของแต่ละทีมด้วยนะครับเพื่อที่จะนำมาประยุกต์กับ กับ การเล่นของเราในในปีนี้นะครับ แน่นอนครับปีนี้เราต้องกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมนะครับแล้วก็อีกที่สำคัญก็คือเป้าหมายเราชัดเจนมากขึ้นนะครับในในในฤดูกาลนี้นะครับก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่าฤดูกาลที่ผ่านมามันก็เป็นบทเรียนอะไรที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนะครับแล้วเราก็ ไม่คิดว่ามันจะขึ้นมาเร็วขนาดนี้นะครับแต่ว่ามันก็เป็นในมุมที่ดีที่เราสามารถที่จะทำทีมให้มันขึ้นมานะครับแข็งแกร่งนะครับใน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 ฤดูกาลนี้นะครับก็ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าตอนนี้เราเตรียมความพร้อมค่อนข้างที่จะพร้อมเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับทั้งผู้เล่นไทยแล้วก็ผู้เล่นต่างชาตินะครับรวมถึงสตาฟโค้ชทุกคนแล้วรวมถึงผู้บริหารก็พร้อมแล้วนะครับในฤดูกาลนี้ครับ โอเคครับก็ในส่วนของผู้เล่นนะครับเรายึดผู้เล่นโครงสร้างเก่าเป็นหลักนะครับแล้วเราก็จะเติมผู้เล่นที่ ผู้เล่นใหม่ที่เราสามารถคิดว่าเขาเขาสามารถมาเล่นกับวิธีการของเราได้นะครับนะเราจะเน้น เน้นเลือกผู้เล่นนะครับที่เล่นตามสไตล์ของทีมมากกว่านะครับเพราะว่าส่วนผู้เล่นที่ที่ที่เป็นโครงโครงสร้างหลักของทีมเนี่ยเราเราเก็บไว้เกือบทั้งหมดเลยนะครับนะก็ตอนนี้เราก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเกี่ยวกับเรื่องของทั้งผู้เล่นไทยนะครับแล้วก็ผู้เล่นต่างชาตินะครับตอนนี้ก็รอเตรียมพร้อมที่จะ เข้าปรีซีซั่นโปรแกรมกันเต็มรูปแบบนะครับแล้วก็รอเข้าอินซีซั่นกันนะครับ ครับ